โอเค สวัสดีครับ อันนี้การอัปเดตล่าสุดเนาะว่าเรามีอะไรบ้างนะครับใหม่ๆนะครับ อันดับแรกเลยเราจะมี indicator ตัวนี้นะครับไอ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 ตัวนี้เวอร์ชันเก้าละนะฮะ indicator ตัวใหม่ก็จะเป็น SuperTrend เนาะ จริงๆมันมีเวอร์ชันสองกับเวอร์ชันหนึ่งนะที่ปล่อยให้ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีใช้ เก้าสิบ คนแล้วนะครับนะสมมติว่าผมเปิดมาใช้ ปึ๊บอ่ะผมเปิดมาใช้ละนี่เปิดมาใช้บุคคลทั่วไปใช้ได้นะครับ โอเค ผมไปดู Ethereum นี่คือ Ethereum นะครับสิ่งที่เรามาคุยกันวันนี้คือ Stochastic อาร์ เอส ไอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ เป็นการอ่านค่าสอง สองค่าเลยนะครับ มันดียังไง ทำไมต้องอ่านค่าตรงนี้นะครับ มาดูอย่างนี้ เราลองมาดูอย่างนี้ สมมุตินะ สมมุติว่าตรงเนี้ย มีการตัดกันต่ำกว่านะฮะ ต่ำกว่าอะไรครับ ต่ำกว่า สามสิบ นะครับ ต่ำกว่า สามสิบ จะมีการตัดกันเนาะ พอมีการตัดกันปุ๊บ สัญญาณ buy ก็จะออกมานะครับ ตรงนี้ก็ก็จะไม่ใช่ buy กับ sell แล้วนะ ไอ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 สิ่งที่เราแก้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ mini trend mini trend down นะครับ ก็คือเทรนลงระยะสั้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเทรนขึ้นระยะสั้นนะครับ ก็ก็จะมีเทรนใหญ่กับเทรนเล็กนะครับ โอเคเอ่อพอเป็นเทรนขาลงปุ๊บ เป็นเทรนขาลงนะ โดยปกติแล้วมันมันต้องมีสัญญาณ sell ตรงนี้นะครับ มันต้องมีสัญญาณ sell ตรงนี้นะฮะ เป็นเป็นสัญญาณตัดขึ้น มันจะไม่ buy แล้ว นะฮะ มันมันมีสัญญาณปิด buy ตรงนี้นะครับนะฮะ ต่อมายังไงต่อครับ สมมตินะ ตรงนี้ ราคาตกมาแรงมาก ตกมาแรงมาก ตกมาปรึ๊บนะฮะ ตรงเนี้ย <coughs> เห็นไหม มันมันบอกถึงพื้นที่การซื้อได้แม่นยำกว่าเดิม เท่ากับถ้า Signal เนี่ยนะฮะ Signal ซื้อก็ตรงนี้ Signal buy เนี่ย Signal buy เนาะ จะเป็น Signal buy นี่คือ Signal buy ไม้แรกนะครับ นี่คือ Signal buy ไม้สอง นะครับ มันมันจะแม่นยำกว่าเดิมนะ ความแม่นยำมันมันแม่นยำมาก นี่คือ Signal buy ไม้สามเห็นไหม ขาขึ้นนะครับ ดูขาขึ้นแล้วดูสัญญาณ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย พอเราใช้ เอ็ม เอ ทั้งหมดเนี่ย <coughs> มันมีสัญญาณ sell เฉยเลย จริงๆมันควรเป็นสัญญาณ buy นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้ามันตัดกันข้างบน เห็นไหม ตัดกันข้างบนนะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณ sell อ่า จะเป็นสัญญาณ sell นะครับ หรือก็สัญญาณ N อ่า สัญญาณ ที พี นะครับ เป็นสัญญาณ ที พี เป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ เป็นอย่างนี้มากกว่านี่เห็นไหม นี่คือขาขึ้นนะครับ พอมีการตัดกันข้างล่าง อ่า ตรงนี้ ก็จะออกเป็นสัญญาณ buy ออกเป็นสัญญาณ buy เสร็จนะครับ แนวโน้มขึ้นก็ขึ้นเลย เห็นไหม ขึ้นเลยนะ ถ้ามีการตัดกันสามครั้งหรือการตัดกันเกินกว่าเนี่ยนะจะลง ทำไมเราเชื่อว่าอันนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ stochastic หรือว่า อาร์ เอส ไอ ที่มีอยู่บนตลาดนะครับ มันเป็นการ adapt ใหม่ มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ มันมันเป็นการบอกบอกสัญญาณได้แม่นยำกว่าเดิมมากค่อนข้างมากเลยนะครับ ตรงนี้นะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าสัญญาณซื้อตรงนี้มันช้าไปใช่ไหม แต่ถ้าสัญญาณซื้อที่เราออกมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เห็นไหม ไม้เดียวจบเลย ไม้เดียวจบเลยเห็นไหมไม้เดียวขึ้น ไม้เดียวขึ้นเลยตรงนี้ ตรงนี้ ไม้เดียวขึ้นเลยเห็นไหม ไม้เดียวเลยเห็นไหมไม้เดียวขึ้นเลย สามารถปรับแต่งได้นะครับ เพราะว่ามันคือ stochastic นะครับ ผมใช้ อาร์ เอส ไอ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมปรับแค่ หนึ่งร้อย ก็แล้วกัน ผมปรับให้มันลดลงนิดหน่อยสัก หกสิบ แล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบ เคยดูนะ ความแตกต่างของมันจะแม่นยำแล้วก็เร็วกว่าเดิมนะครับ แม่นยำยังไงครับ ตรงนี้มาอยู่แค่ตรงนี้ เห็นไหม แม่นยำไหม ก่อนหน้านี้มันตัดลง อ่า มันตัดลง นี่คือมันตัดลง เห็นไหม มันตัดลง พอมันตัดลงปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ตัดลงสัญญาณอะไรครับ สิ่งที่เราทำเนี่ย เราจะพยายามให้มันออกเป็นสัญญาณ ไม่ให้มันออกเป็นนี้นะ ออกเป็น sell อ่า sell ปุ๊บ ออกเป็น sell ปุ๊บ ตรงนี้มาออกเป็น buy เห็นไหมแม่นยำกว่าเดิมนะครับแม่นยำกว่าเดิมนะครับแม่นยำกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ออกเป็น sell นะครับ ที่เราเป็น exit buy นะเป็น sell ตรงนี้ก็จะเป็น sell อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น sell ออกมา เป็น sell ออกมานะครับ เป็น sell ออกมานะฮะ อย่างนั้นเพื่อความมั่นเพื่อความมั่นใจ เราก็ใช้ อาร์ เอส ไอ มา confirm อีกว่า อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ต่ำกว่าแล้วนะ ถึงยืนยันการซื้อได้นะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มในตัวของ ซี ซี ไอ เพิ่มความแม่นยำขึ้นไปอีกนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูไอ้สิ่งที่เราเป็น เป็น เป็นข้อผิดพลาดของเราที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นนะ ข้อผิดพลาดของเราที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือสัญญาณซื้อตลอดเลย ซื้อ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 นะครับ สัญญาณซื้อ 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 นี่สัญญาณซื้อ เห็นไหม ปรับนิดหน่อยได้แม่นยำกว่าเดิม อันนี้คือสัญญาณ exit นะครับ สัญญาณออก อ่า สัญญาณออกนะครับ นี่คือสัญญาณซื้อ สัญญาณซื้อ ตลาดดีดขึ้นไปนะฮะ อ่า ไปดู โอ เอ็ม จี ที่เป็นข้อผิดพลาดของเราที่เราเสีย โอเค อ่า โอ เอ็ม จี ขาลง อ่า ขาลง อ่ะ มาดูตอนขาขึ้นก่อน นี่คือขาขึ้น อ่า เห็นไหม Stochastic เริ่ม เริ่ม เริ่มตัดครั้งแรกตอนนี้ เห็นไหม ตัดครั้งแรกตอนนี้ ตัดปุ๊บ สัญญาณดีดขึ้นนะฮะ ตัดปุ๊บ สัญญาณดีดขึ้นเลยนะครับ พอ พอมีการตัดเพิ่มเติม ตัดเพิ่มเติม สัญญาณดีดขึ้นนะครับ พอเป็นขาลง ตัดขึ้น ลง ตัดขึ้น ลง อ่า ลงมาใช่ไหมพอเป็นสัญญาณลงเราก็แค่ไม่พยายามซื้อนะครับ พยายามขาย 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 ถึงแม้มีการตัดขึ้นจริงนะฮะ แต่ก็ขาลงควรขายมากกว่านะครับ ขาย แล้วก็ขาย เห็นไหม ไปดู ADA กันแล้วกันครับ ADA ADA กันเป็นไงบ้างครับ ADA ADA ก็เป็นขาลงมาตลอดเนาะ แล้วเรามาดูสัญญาณเราถ้าสัญญาณจะออกจริงๆ มันจะออกตรงไหนบ้างนะครับ นี่คือขาลง ขาลงสีแดงมาแล้วล่ะนะฮะ สัญญาณเริ่มออกครั้งแรกนะครับ เป็นตรงนี้ ออกไม้ sell ออกไม้ sell นะครับ ออกไม้ sell เนาะ ดีดขึ้น ออกไม้ sell เพิ่มเติมนะครับ ดีดลง ออกไม้ sell เพิ่มเติมนะฮะ ดันลง ออกไม้ sell ออกไม้ sell เพิ่มเติม ดันลงนะฮะ ออกไม้ sell ออกไม้ sell ออกไม้ sell แล้วก็ออกไม้ sell มันมันไม่ใช่อย่างนี้ เห็นไหม ตรงเนี้ย สัญญาณ buy อยู่สูง สัญญาณ sell อยู่ต่ำ เห็นไหม ตรงนี้เราจะเอาออก ตรงนี้จะเอาออกนะครับ จะเอาออก แล้วก็น่าน่าจะเป็น trend trend ประคบ เทรนประคบ ตรงสัญญาณสัญญาณนี้เราเอาออก และเปลี่ยนเป็นเทรนประคบ เทรนประคบก็อยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นเทรนลงตรงนี้ จะปรับเทรนประคบให้ดีกว่าเดิมคือ หนึ่ง ใน สาม อันนี้คือเทรนประคบ ต่อมาก็จะเป็นสัญญาณนะครับ ตัว buy กับ sell นี่ก็จะเป็นใช้สัญญาณจาก อาร์ เอส ไอ ขึ้นไป ในส่วนเทรนประคบก็คือเทรนเดินหน้าก่อน สามก้าวนะครับ ก็ก็จะรู้ก่อนว่าจากนี้มาเทรนเริ่มเปลี่ยนนะแป๊บหนึ่งนะ จากนี้มาเทรนเริ่มเปลี่ยนเป็นขาลงรุนแรงอ่าอันนี้ขาขาลงไม่รุนแรงนะครับ ก็ประมาณนี้ที่เราจะเปลี่ยนต่อเนาะเป็นเป็นเวอร์ชันต่อไปนะ เป็นเวอร์ชันต่อไปก็จะเป็น SuperTrend WMA เวอร์ชันสองนะครับสำหรับปีหน้า อันนี้ทำสำหรับปีหน้าปี สองพันยี่สิบ เดือนมกราน่าจะได้ใช้กันนะครับ กับสัญญาณที่แม่นยำกว่า แนวโน้มที่อ่านค่าเฉลี่ยได้ สาม ต่อนะฮะ แล้วก็มีสัญญาณซื้อขายด้วย อาร์ เอส ไอ กับ Stochastic นี่ก็ ดับเบิลยู เอ็ม เอ ด้วยนะครับ สาม สาม ชั้น เพื่อแสดงถึงสัญญาณที่แม่นยำกว่าเดิมนะครับ อันนี้ที่เราทำเนาะอ่ะไปดูต่อ ดู Bitkub เลยกันตอนนี้มาแรงนะครับ Bitkub โอ้ เป็นไงบ้างครับ Bitkub พุ่งแรงแซงทางโค้งนะครับ อย่างนั้นถ้าเป็นสัญญาณเป็นสีเขียวเนาะ เป็นสีเขียวเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะจะจะไม่มีสัญญาณ sell นะ จะเป็นสัญญาณ buy มาดูกันสัญญาณ buy เริ่มเริ่มเริ่มต้นล่าสุดคือตรงนี้ ตรงนี้สัญญาณ buy เริ่มต้นล่าสุดคือตรงนี้ พอเราซื้อปั๊บ ตลาดก็ขึ้นไปละ เออ ตลาดขึ้นมานะฮะ ตลาดขึ้นมาสูงมาก สูงจริงๆนะครับ ตลาดขึ้นมาอย่าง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 หรูเลยนะครับ เห็นไหมในสัญญาณ buy ตรงนี้ buy ปั๊บดีดขึ้นเลย โอ้ รู้มากนะครับ อย่างนั้นสัญญาณเราเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำ แล้วก็อ่านค่าเฉลี่ยได้แม่นยำกว่าเดิมก็คือเราสามารถซื้อได้ราคาที่ถูกอย่างเช่นตรงเนี้ยที่มันย่อลงเนี่ยนะสัญญาณเราให้ซื้อ ย่อลงเนี่ยสัญญาณเราให้ซื้อ ซื้อปุ๊บ ซื้อนะ ซื้อเสร็จราคาขึ้นเลยอ่าซื้อเสร็จราคาขึ้นเลย ซื้อเสร็จราคาขึ้นเลย คือคือการอ่านค่ามันจะดีกว่าเดิมมากเลยนะ ซื้อเสร็จราคาขึ้น ซื้อเสร็จราคาขึ้น ไปดู บี ที ซี กัน ยู เอส ดี ที บี ที ซี กันนะครับ ล่าสุดเลยกัน ล่าสุดตรงนี้อ่าไปดูก่อนอันนี้นะฮะก่อนอันนี้อีกนิดนึงนะครับ สัญญาณเราให้ขาย แต่ถ้าสัญญาณที่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ยเป็นสัญญาณซื้อนะ เป็นสัญญาณซื้อเห็นไหม ตรงเนี้ยเป็นสัญญาณขายเห็นไหมสวยงามไหมตรงเนี้ย พอมันเป็นสีเขียวแต่สีเขียวที่ปรับปรับระดับราคาคือไม่พุ่งต่อ ตรงนี้อาจออกสัญญาณขายได้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม บี ที ซี ตอนนี้เพิ่งจะออกสัญญาณขาย หมายความว่าไงครับ ตลาดจะย่อลงมาก่อน จนกว่ามีสัญญาณซื้อนะครับ ตรงนี้จะปล่อยให้ใช้นะครับเดือนมกรา นะครับสำหรับผู้สนับสนุนทางการพัฒนาของเรานะ เป็นการอ่านค่าที่ค่อนข้างที่จะจะแม่นยำเห็นไหมตรงเนี้ยตัดตัดปุ๊บลงเลยนะฮะลงมาข้างล่าง ข้างล่างตัดข้างล่างปุ๊บตัดปุ๊บขึ้นเลยนะฮะมันบอกลงบอกขึ้น บอกลงบอกขึ้นนะครับ มันบอกค่อนข้างแม่นยำกว่าอย่างนี้ดีกว่านะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับมันมันออกจาก เอ ที อาร์ มีการตัดกันคิดว่าขึ้นต่อไหม คงไม่คิดว่าขึ้นต่อเนาะตัดกันนะฮะมีความเสี่ยง ที่จะไม่ต่อนะครับก็รีบปิดตัดกันซื้อตัดกันซื้อขึ้นมาสูงสุด <laughs> ก็ควรขายได้แล้วมันขึ้นมาสูงละเออถึงแม้จะจะไม่ได้กำไรหรือว่าเท่าทุนก็ขายก่อนค่อยซื้อใหม่เออซื้อใหม่ เออแบบ มันไม่ขึ้นอ่ะมันมันอยู่ที่เดิมก็ควรขายก่อนไม่รู้อ่ะต้องขายก่อนซื้อใหม่เนี่ยซื้อใหม่ก็ยังไม่สายซื้อปุ๊บขึ้นเลยเห็นไหมงั้นตลาดมันมันอ่านเกมได้ง่ายกว่าถ้าถ้าเป็นเกมขาขึ้นอ่ะขาขึ้นมาซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บแล้วก็ขาย ซื้อเก็บขายซื้อเก็บขายซื้อเก็บขายตามแนวโน้มนะครับปรับให้มันดีกว่าเดิมนะ นะฮะก็เราก็จะปรับให้มันดีกว่าเดิมสำหรับตัว indicator ตัวตัวตัวเวอร์ชัน สองจุดแปด นะครับ เป็นตัวอัปเกรดล่าสุดนะครับปล่อยให้ใช้งานน่าจะเป็นเดือนมกรา ฉลองปีใหม่นะครับ ดีกว่าเดิมแน่นอนดีกว่าตรงนี้ประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เป็นตัว Beta Test เป็นตัวออกใหม่เวอร์ชันหนึ่งเนาะอาจจะมีเพี้ยนเรื่อง Signal บ้างนะครับแต่แนวโน้มแม่น แนวโน้มแม่นแต่ว่ายังเพี้ยนเรื่อง Signal ตอนนี้เราจะปรับ Signal ให้แม่นนะฮะฮะไม้ buy อยู่ตรงนี้ ไม้ buy มันควรอยู่ตรงนี้อ่าไม้ buy มันควรอยู่ตรงนี้ซื้อจากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ควรจะเป็นไม้ sell ละ ไม้ sell ควรออกละเออหรือไม้ ที พี นะควรออกแล้วนะฮะก็กำลังพยายามอยู่นะครับ กำลังพยายามอยู่นะอันนี้เป็นตัวล่าสุดที่อัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ